อู้โดนครับนี่ มาแล้วครับผมโอ้โห ยังไม่ตายอีกแล้วนะ ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับผม วางไว้ตรงไหนอุ้ยข้างล่างโดน มันจะโดนครับผมนั่น มาแล้วครับ โอ้โห ก็ไกลจากจุดเมื่อกี้มากเลยนะครับอ่ะดูอุ้ยโดน ท่านผู้ชม มีตัวมีแต้ม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รวมถึงผู้ติดตามด้วยครับ ก็ เช้าๆมากับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาเก็บกับดักหนูนะครับ ส่วนมากก็จะดักไว้ข้างทางนะครับ ก็ แต่ว่าจุดแรกนี่จะเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับ มันไม่มีฟักนะครับผม ได้ดักไว้อยู่สามหลังนะครับ แล้วก็ หมายต่อไปก็จะเป็นข้างทางเลยนะครับผมระยะทางก็ ห่างกันอยู่พอสมควรครับผมอ่ะไปเดี๋ยวรีบไปยามไปดูไปเก็บกันเลยครับ มันจะสายแล้วนะครับ จะมีตัวมีแต้มหรือไม่เช้านี้ไปลุ้นกันครับผม ไปครับ มาดูกันครับ หลังแรกนะครับ แปลงข้าวโพดมีรอยกัดนี่ดักซ้ำไว้ตั้งแต่งวดที่แล้ว ส่วนมากก็จะซ้ำไว้นะครับ โอ้ไม่มีตัวอยู่นะครับนี่ โอเครู้เรื่องครับเก็บ ดูจุดข้างหน้าครับผม ดักไว้สองหลังมีรอยตีนมาด้วย เฮ้ย เป็นยังไง ไม่มีหนูอยู่แล้วครับ เดินเลย เฮ้ย อากาศเย็น เย็นมาก ฝั่งนี้ โอ้โดนดันออกไง ลั่นฟาวอ่ะ โอเคฮอหนูลิงนี่ห่างหลักฐาน <laughs> เก็บครับข้างทางครับผม ข้างทางใส่ไว้ไหน อุ้ยโดนครับนี่ มาแล้วครับผมโอ้โห ยังไม่ตายอีกแล้วนะ โดนแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผมเช้านี้ อ่ะ จะเก็บเลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมหมายข้างทางมีตัวมีแต้มแล้วนะครับผม ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับผม ไปต่อครับ ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับผม วางไว้ตรงไหนหุ้ยข้างล่างโดน มันจะโดนครับผมนั่น มาแล้วครับ โอ้โห แอบแมปเลยครับผมเดี๋ยวขึ้นมาเลย โอ้โหแต้มสวยเลยนะครับผมนี่ โอเคเก็บครับ นึกว่าจะไม่มีตัวละ เช้านี้มาแล้วครับผมสวยๆอีกหนึ่งแต้มครับ ไหนครับผม ข้างหน้านี่ไม่มีตัวนะครับนี่ โหทางก็เกี้ยงเกี้ยง ไปเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูจุดข้างทางตรงนี้ อีกเหมือนเดิมนะครับโอ้รอยตีนเบลเลอร์เลยนู่นนะ <laughs> มีรอยคุย ไม่รู้จะมีตัวหรือไม่นะครับ ดักไว้สีล่างตรงนี้ เป็นยังไง โอ้อยู่ดีครับนี่ อยู่ดีครับ อยู่ดีครับผม หนึ่งหลัง โอ้ โอ้อยู่ดีครับแสดงว่ามีคนเอาไปแล้วล่ะ เก็บครับไปดูจุดต่อไปครับข้างทางเหมือนเดิมครับผม มาครับผมข้างทางอีกหนึ่งจุดครับ ได้มาสองตัวสองแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปดูว่ามีแต้มเพิ่มหรือไม่นะครับ หมายอยู่ไกลๆโน้นเลยครับผม ไม่มีทางไม่มีอะไรนะครับก็วางๆไว้ ไม่มีก็แล้วไปครับผมมาดึกแล้ว อยู่ดีเก็บครับผม ก็ไกลจากจุดเมื่อกี้มากเลยนะครับอ่ะดูอุ้ยโดน ท่านผู้ชม มีตัวมีแต้มแล้วครับอีกหนึ่งตัว มาแล้วนู่นนอนแอบแมบนู่น โอ้โห ใสสวยๆอีกแล้วท่านผู้ชม มาเก็บขึ้นมาดูเลยนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผมข้างทาง มาจะได้ครับผม ข้าวโพดแห้งทำงานนะครับท่านผู้ชม นี่ โอเคครับผม ใส่ดีๆสวยๆเลยครับ เก็บครับ เดี๋ยว เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับท่านผู้ชมหมายข้างทางกับเหยื่อข้าวโพดแห้ง โอ้โหสุดยอดครับเก็บครับผม ดูข้างหน้าครับ อยู่ดีครับหลังนี้ เก็บครับ ข้างหน้านี้อีกหนึ่งลังครับในร่อง อยู่ดีครับนู่น เก็บครับผม ข้างหน้านี้อีกหนึ่งลังนะครับ เป็นยังไง โอ้โหลั่นฟ้าวท่านผู้ชม โอ้ยเสียดายว่ะ ข้าวโพดหายไปด้วย ลั่นฟาวครับผม ต้องมีตัวอยู่แน่ละพอมันกัดหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ฮะ นี่ฟาวหลังแรกครับ มาลุ้นกันครับผม ตรงนี้ มีตัวมีแต้มหรือไม่ อยู่ดีครับนะขนาดคุยคุยไม่ไหมนะครับ อาจจะดูใกล้ๆนี่ก่อน ทางวิ่งนะครับ เป็นยังไง อ้อยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ มีคนมาดักแล้วครับผม ตะปองก็เลยมาซ้ำนะครับนี่ มาดูตรงนี้อีกหนึ่งหลังท่านผู้ชม เป็นยังไง มีตัวมีแต้มหรือ โอ้โห ไม่ได้ครับนี่ลั่นฟาวโอ้ย ไม่ฟาวครับ เป็นหนูลิงยูไปแล้วครับ ซ้ำใหม่เก๋าเขาก็จะประมาณนี้นะครับ หนูลิงเข้าแน่นอน เก็บครับ อุ้ย นกบิน ดูข้างหน้าอีกหนึ่งลังครับท่านผู้ชม อันนี้จะมาในไร่แล้วนะครับ อยู่ดีครับนี่ เก็บครับผม หน้าอีกหนึ่งลังครับผม ก็มีคนมาดักไปแล้วนะครับ มาถึงแล้วก็ต้องวางครับผม <laughs> ไม่ได้ตัวแล้วครับนี่ เก็บครับ มาดูกันครับผม ข้างทาง สองลังสุดท้ายนะครับ ก็มาดักซ้ำใหม่ตัวเองนะครับนี่ จะมีแต้มเพิ่มหรือไม่ จะลงเรือหรือไม่นะครับ โอ้โหยังอยู่ดี ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง หมดก่อนที่ติดเรียงๆนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้า เฮ้ยลั่น ลั่นฝาวครับผม โอเค จุดสุดท้ายไม่มีแต้มครับ มาจะไปดูผลงานกันครับผมท่านผู้ชม กับไม้ข้างทางของเรา ข้าวโพดไฮ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็เรียบร้อยนะครับ กับการเก็บกับดักนะครับผม ก็ทั้งหมดประมาณยี่สิบลัง นะครับ ใช้เหยื่อข้าวโพดแห้งก็หมายข้างทางครับ ซ้ำเก๋ามั่งอะไรมั่ง ก็ได้มาสามตัวสามแต้มนะครับ ก็พอได้ คั่วได้แกงนะครับผมท่านผู้ชม มีเวลามีโอกาสแล้วก็ จะออกมาไหมนะครับหรือถ้ายังไงก็ เหนื่อยก็น่าจะหยุดพักไปมั่งก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้หาหมายยากครับ แล้วก็ ฝังเมื่อกี้นะครับเขา เจ้าของเขาห่วงครับผมเขาไม่ให้เข้าพื้นที่ ก็ประมาณประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับ ไปทำอะไรที่ไหนยังไงกดติดตามไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย